สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจก ID 2 ID นะครับผมเพราะว่าช่องของผมเนี่ยครบ 2,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะก็ต้องแบบว่าขอบคุณทุกคนด้วยนะที่แบบว่าคอยติดตามแล้วก็ดูคลิปกันหลกกันลามาบ้าปลากระป๋องของผมนะครับผมโอเคนะก็ ID ที่จะมาแจกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะเอลวินนะครับผมหรือว่าเอลวิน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 อะไรสักอย่างนะครับผมโอเคนะก็เป็นตัวปั้น max แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะก็จะเป็นเจ้ามิลิมโคนี่แล้วก็สลามนะครับริมูรุนะแล้วก็จะเป็นเจ้าพวกบอสเคด้วยนะทุกคนตัวการบินตัวบินก็ครบเครื่องนะ ID นี้เนี่ยผมก็เคยคิดที่จะทำเป็น ID รองแล้วนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยไปเล่นโยกไปเล่นของไอ้นั่น ID ผู้เล่นสายใหม่ผู้เล่นสายใหม่อะไรผู้เล่นใหม่สายฟรีนะครับผมโอเคนะทุกคนแล้วก็อีก ID เนี่ยก็จะแจกเป็นของ คลิปของปั้นแซลลี่แม็กด้วยงบ338 บาทนะครับ ID นั้นก็จะแจกด้วยนะโอเคครับผมทุกคนก็กติกาง่ายๆเลยนะก็คือ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดใครฟังแล้วแบบไม่เข้าใจเนี่ยก็ไปอ่านตรงเม้นต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้นะก็คือกติกา1เลยนะครับผมก็คือแคปภาพหน้าจอที่กดติดตามและกดไลค์คลิปนี้แล้วก็2เนี่ยก็คือให้ทุกคนนะครับบอกชื่อ Ranger ที่มีพลังโจมตีเป็น0แล้วก็ให้บอกชื่อ Ranger ตัว stage จุติตัวต่อไปที่ผมจะปั้น max นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะยกคำตอบให้ ดูเลยนะก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมยกให้ดูเลย อย่างเช่นเนี่ยผมจะตอบข้อนั้นนะก็คือแบบว่ามันต้องตอบ2อย่างนะครับก็คือบอกชื่อ Ranger ที่ตี0แล้วก็ให้บอกชื่อ Ranger ตัว stage จุติตัวต่อไปที่ผมจะปั้น max นะครับยกตัวอย่างเลยเอเลน ก็คือ Ranger ตัวโจมตีที่เป็น0นะครับแล้วก็ตัว stage จุติตัวต่อไปที่ผมจะ ปั้น max นะครับผมก็จะเป็นเจ้านี่เลยเป็นเจ้าครัชนะครับผมก็แบบประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะยกคำตอบไว้ให้นะจากนั้นเนี่ยก็ส่งคำตอบพร้อมรูปภาพที่แคปไว้เข้ามาในแชทเพจนะครับซึ่งลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนั่นเองผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผม อย่าไป ส่งไอ้ตรงไอ้นี่นะตรงที่แบบว่าผมเขียนไว้ให้นะเพราะว่าแบบเดี๋ยวทุกคนจะแบบส่งมาทั้งที่ผมก็บอกว่าให้ส่งเข้ามาในแชทเพจนะครับผมแชทเพจนะย้ำว่าแชทเพจโอเคนะแล้วก็ห้ามดันแชทนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไม่รู้นะว่าใครตอบเป็นคนแรกนะโอเคแล้วก็จากนั้นเนี่ย ผมก็จะประกาศผู้โชคดีหน้าเพจในวันพรุ่งนี้ตอน 1 ทุ่มนะครับจากนั้นนะครับก็คือคนที่ตอบถูกคนแรกมีสิทธิ์ได้เลือกรางวัลก่อนแล้วก็ ห้ามเปลี่ยนคำตอบเลยนะทุกคนแบบว่าตอบได้แค่ครั้งเดียวพอเท่านั้นนะโอเคทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะแจกให้เลยนะทุกคนก็ ไว้เจอกันโอเคนะบ๊ายบาย